คอรมอรข้องบกว่า10,000ล้านช่วยเหลือชาวไร่อ้อยปีการผลิต2 5 6 2รทับกากลับสวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะมาพบก,กับเราแชร์ข่าวแชร์ดวงวันนี้แชร์ข่าวขคน้ำข่าวสาระดีๆมาแชร์ให้ทุกท่านได้รับฟังจะเป็นข่าวอะไรนั้นติดตามรับฟังและรับชมกันได้เลยค่ะคอรมอรข้องบกว่า10,000ล้านบาทช่วยเหลือชาวไร่อ้อย ปีผลิต2,562ทัพ6 3รายละไม่เกิน5,000ตันตันละ85บาทดออรอุตมะสวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและประธานกรรมการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือทอกอสอนะคะได้เปิดเผยว่ามติคณะกรรมการทอกอสอเมื่อวันที่8มิถุนายน2563 เห็นชอบให้ทกาศาดำเนินมาตรการสินเชื่อผ่อนปลนเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพให้แก่ลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติและการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 วงเงินงบประมาณรวม170,000ล้านบาทเพื่อช่วยเหลือฟื้นฟูเกษตรกรลูกค้าหลังสถานการณ์ให้กลับมาพัฒนาอาชีพที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตมีรายได้ ควบคู่กับการร่วมดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมของชุมชนอย่างยั่งยืนโดยน้อมนำความรู้ตามหลักประชาาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ดำเนินชีวิตระยะเวลาดำเนินโครงการตั้งแต่บัดนี้ถึง30มิถุนายน2564จำนวน3โครงการประก,กอบไปด้วย 1. สินเชื่อพอเพียงเพื่อเลี้ยงชีพวงเงินรวม10,000ล้านบาท เพื่อเป็นค่าใช้ใจ่ายหมุนเวียนและทำการเกษตรตามหลักปัจชาของเศรษฐกิจพอเพียงหรืออาชีพที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรที่เป็นมูลค่าเพิ่มหรืออาชีพนอกภาคเกษตรที่เป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้วงเงินกู้รายละไม่เกิน50,000บาทอัตราดอกเบี้ยร้อยละศูนย์ต่อปีในช่วง3เดือนแรกและตั้งแต่เดือนที่4เป็นต้นไปคิดอัตราดอกเบี้ย MRR ร้อยละหกจต่อปี 2. ส,สินเชื่อบ้านเกิดวงเงินรวม60,000่นล้านบาทเพื่อเป็นค่าลงทุนหรือค่าใช้จ่ายหมุนเวียนในการทำการเกษตรหรือประกอบธุรกิจการเกษตรสมัยใหม่ที่อาศัยเทคโนโลยีหรือนวัตรกรรมหรือในลักษณะสมาร์ทฟาร์เมอร์อัตราดอกเบี้ยรกรณีค่าใช้จ่ายหมุนเวียน เดือนที่4เป็นต้นไปคิดอัตราดอกเบี้ย MRR ร้อยละ6.50ต่อปีกรณีค่าลงทุนปีที่1ถึงปีที่3ร้อยละ4ต่อปีปีที่4เป็นต้นไปนะคะอัตราดอกเบี้ย MRR และ3สินเชื่อระยะสั้นฤดูการผลิตใหม่วงเงินรวม1 0 0 0 0แสนล้านบาทเพื่อเป็นค่าใช้ใจ่ายหมุนเวียนเพื่อการผลิต ในฤดูการผลิต2563ทับ2564วงเงินกู้รายละไม่เกิน50,000บาทดอกเบี้ยปีแรกร้อยละ4ต่อปีทั้งนี้โทโกศคาดว่าจะช่วยเหลือเกษตรกรผู้ได้รับผลกระทบกว่า1ล้านรายโดยก่อนหน้านี้ได้สนับสนุนสินเชื่อฉุกเฉินตามมติรัฐมนตรีวงเงิน20,000ล้านบาทช่วยเหลือเกษตรกรและครอบครัวเพื่อบรรเทาภาระค่าใช้ใจ่าย จำเป็นและฉุกเฉินในครัวเรือนอัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ0.1ต่อเดือนวงเงินกู้รายละไม่เกิน1,000 0บาทกำหนดชำระคืนไม่เกิน2ปี6เดือนนับจากวันกู้ไม่ต้องใช้หลักประกันโดยปลอดชำระคืนต้นเงินและดอกเบี้ย6เดือนแรกนับจากวันกู้โดยณวันที่7มิถุนายน2563 มีเกษตรกรให้ความสนใจลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์สินเชื่อจำนวน2 9 3ล้านรายซึ่งทกสนัดหมายลูกค้ามาทำสัญญาและอนุมัติแล้ว4,46,356รายเป็นเงินกว่า4,176ล้านบาททั้งนี้เกษตรกรผู้ที่สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ ทกศทุกสาขาหรือที่คอเซ็นเตอร์นะคะ025550555และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารที่แชร์ข่าวแชร์ดวงนำมาแชร์ในวันนี้นะคะคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวไรอ้อยและหากท่านชอบติดตามข่าวสารในทุกๆวันก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้คนที่ท่านรักนะคะ และอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะแล้วท่านก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราแชร์ข่าวแชร์ดวงขอบคุณค่ะท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงมีแต่ความสุขก,กายสุขใจพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ